1,000 บาท และทุกกับผู้ใหญ่ ยงยุทธป้าผู้ใหญ่ผู้เบายงยุทธใช่ไหม ยงยุทธ เราเป็นแรงเป็นทุกข์ทุกคนกับพวกคืออักเลยนะ ตามรายได้ด้วยนี้ไม่ไปได้ไปจี อยู่ในบ้านเราแหละและทุกมาช่วยผู้นำท่วมกันกับอีกส่วนหนึ่งสุดทุกเป็นกรุงเทพไปช่วยผู้นำท่วมกรุงเทพ ชั้นใดก็ชั้นนั้นครับเราช่วยเข้าไป ครับเราเชื่อพวงไปแล้วครับนี่คือพ่อแม่พี่น้องช่วยเราวันนี้100 บาท20 บาท 1,000 บาทกับสักวันนึงไปที่ไหนล้านหรือที่มา เจอไปที่พวกบาทที่ได้บาทที่ไปที่ห้องไปกันตุนแล้ว ครับ ประธานครับเบอร์3ช่วยเขียนด้วยครับชื่อได้หน่อยครับจ่ายรางวัลไปแล้วนะรางวัลจ่ายไปแล้ว ที่ ตัวเด็กที่เบอร์99ประธานโอแล้ว 99เป็นป้ายร่วมนะครับเป็นป้ายร่วม ต้องมาได้ก่อนต้องมาได้ก่อน
ก็เลยอยากโทรมาหา ถ้าหากอยากงานหงุดหงิด หากอยากชิคคือเธอหมดใจเลย yeah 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 เข้าใจปะ
กว้างเลยนะครับสลับคนละกว้างเลยสลับไม่ได้รางวัลทุกประการนี้นะครับผมต้องไปลงสีด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นต้องรางวัลที่เป็นไม่ได้นะครับเราลงทุนได้การที่เรา ติดต่อไปได้ที่บ้านพอรับข้อรางวัลไปจริงแต่บ้านเราตัวมา ลูกมานะ ไม่ยากลูกไปจ้า การบ้านเราวันนี้ไม่จ่ายครับ ต้องรู้มันเป็นไปต้องรู้กันจ้า ว่าที่เป็นไป ตัวนี้ก็รับไป เก้าหนึ่งเอ็กคุณไปได้ก็มาไปรับไป
ดีแม่คนที่หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮักหน้าชิคชิค ใจมันเต้นตึกตึก คิดถึงดึกดึกก็เลย
ผู้ชายพนักงานอบตค่ะช่วยเก็บพวงมาลัยด้วยค่ะ
พอได้ตักต้องทุกคนไม้กับพนักงานเดี๋ยวก่อน
ช่วยเก็บพวงมาลัยด้วยนะคะ
ท่านกำนัน
ซึ่งเจ้าของมาแล้วเนี่ยมันเลยผมกินอย่างนั้น
ตำบลนาหลวงเสนครับ
ค่ะ
แต่ถ้ารางวัลในเรื่องนี้เอามาเพิ่มเดียวไก่กาวมา
ค่ะเดี๋ยวน้องจุฑารัตน์ฟองงามค่ะน้องใบตองนะคะน้องใบตองเตรียมตัวด้วยนะคะชุดต่อไปจะเป็นการแสดงของน้องใบตองนะคะ
ได้จริงๆไม่แต่ว่าดวงไปดวงมัน
กำลังถ่ายรูป
ต้องรอที่มาที่บ้านบางอย่างเนี่ย
นาหลวงเสนนะคะ อบตทั้งหมดทุกท่านเลยนะคะ
ลอยกระทง เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต และเป็นสิ่งที่บอกให้ถึง ความเจริญรุ่งเรืองและภูมิปัญญาของชนรุ่นก่อน องค์การบริหารส่วนตำบลนาหลวงเสน ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีหน้าที่ส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามเหล่านี้ จึงได้จัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2554 โดยใช้ชื่องานว่า ลอยกระทงเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชา เพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ที่ดีงามให้คงอยู่และคู่กับคนไทยตลอดไป
ผมขอให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลนาหลวงเสนช่วยกันส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามนี้ให้คงดีสืบไป สุดท้ายนี้ ผมขอให้การจัดงานในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และขอให้พี่น้องประชาชนตำบลนาหลวงเสนคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ร่วมงานประเพณีลอยกระทงอย่างมีความสุข บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีลอยกระทงเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา มหาราชาประจำปี 2554 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
บ้านทุกหมู่บ้านค่ะ
20 บาท
โอกาสนี้ก็กราบเรียนเชิญค่ะทุกท่านเลยนะคะ
เท่านั้นครับ20 บาท เป็นแรกดู100ได้
ค่ะกราบเรียนเชิญคณะกรรมการค่ะกราบเรียนเชิญท่าน แล้วก็กราบเรียนเชิญท่านรองนายกนะคะรองจิตภาพมณีฉายนะคะเป็นผู้กล่าวรายงานค่ะ ค่ะ ปล่อยเลยค่ะปล่อยเลยปล่อยเลยไปแล้วค่ะไปแล้วขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ครับ ครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วยิ่งใหญ่จริงๆปีนี้ครับเราเห็นว่ามีคณะผู้บริหารมีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครอปพรโดยเฉพาะสิ่งสำคัญก็คือพี่น้องชาวตำบลนาหลวงเสนครับนี่คืองานที่จัดยิ่งใหญ่จริงๆในปีนี้ครับ
ค่ะพี่เจพี่เริ่ม แล้วนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านงานนี้ถ้าไม่มีท่านที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ก็งานเราก็จะไม่เกิด
ครับ ครับ
ประกาศนะครับว่า ถูกข้าวนะครับถูกข้าวนี่ก็สนับสนุนโดยคุณประสงค์หลวงแม่นะครับรองปลัดอบตนาหลวงเสนนะครับพร้อมด้วยอปร ผู้รอรถที่ ได้ตาอยู่ในนะครับ ได้มาจากด้วยนะครับสนับสนุนเลย ผู้ไว้มาเราปลัดจังหวัด มาเลยครับผม ขึ้นเลยครับผม ตอนนี้มีเขาเป็น เหยียบเรืออยู่ไม่เป็นตึกเหลืองเหยียบเจ้าในเรื่องเหลืองนะครับอยู่ที่ตึกเหลือง เรามีก็ไปตามป้ายครับ
แล้วก็บุตรหลานค่ะ
เป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับ
ค่ะเป็นศูนย์เด็กเล็กค่ะ
เด็กเล็กของ ท่าเรา มีท่าเรา เด็กก็เยอะครับ100 กว่าคนครับ
ค่ะพอดี
ได้กล่าวว่าจะเปิดศูนย์ใหม่อีก
ใช่ค่ะที่หมู่ที่6นี่แหละค่ะแต่เป็นปากทางก็หมู่ที่4ค่ะ
ครับก็ได้ ก็ส่วนมากก็ได้รับ ทุกภาคส่วนครับโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลนาหลวงเสนที่ให้งบประมาณไปเพื่อลูกหลานของเราครับ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพราะว่าช่วงต่อไปเราจะเป็นการเดินของหนูน้อยนพมาศรอบต่อไปนะคะเพราะว่าเมื่อวานเราเดินมา2รอบแล้วนะคะหมายเลข1หมู่ที่1เด็กหญิงพรชิตาชนูดหอม ชื่อเล่นน้องแพรค่ะ
จำบงจงกุลครับส่งเข้าประกวดครับเป็นหมายเลข2หมู่ที่2เข้าประกวด
ค่ะ
เด็กหญิงณัฐ นิชาพิกุลหอมชื่อเล่นน้องแบมครับอายุ5 ขวบคือ น้องแบมครับหมายเลข2ครับ
ค่ะน้องแบมหมายเลข 2 นะคะ
น่ารักมากครับ หมุนหมุน
ลูกไม่ต้องหมุนเร็วมากนะคะหมุนช้าๆเดี๋ยวเป็นลมนะลูกนะ เลข3หมู่ที่3เด็กหญิงปริชาติมณีฉาย ชื่อเล่นน้องเพลงค่ะ อายุ5 ขวบประกวด นายสมยศ นายชัยยศจีบโจงค่ะขออภัยค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ค่ะ4หมู่ที่4เด็กหญิงพิชชาพรพิมเสนชื่อเล่นน้องน้ำขิง อายุ5 ขวบ เป็นบุตรของ คุณพ่อนรงค์คุณแม่สศิธรพิมเสน ผู้ส่งเข้าประกวด นายประสิทธิ์ตรีเพชรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ค่ะ
โอ้ได้เสียงปรบมือมากครับน้อง
ที่ 5 ครับ
เด็กหญิงณัฐบลปีบแก้วน้องฟิล์มครับอายุ4 ขวบครับ เป็นบุตรของนายธีรศักดิ์นางจุตทิพย์ปีบแก้วครับ นายประยูรรัตนพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ส่งเข้าประกวดหมายเลข5หมู่ที่5ประกวดน้องฟิล์มครับ
ค่ะ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยปีนี้นะคะ ท่านซื้อ 20 บาทท่านจะเอากี่พวงเด็กหญิงชนธิดาธนาวุฒิชื่อเล่นน้องนิวค่ะ อายุ6 ขวบ เป็นบุตรของ นายสุรินทร์นางมนทาธนาวุฒิ ผู้ส่งเข้าประกวด นายพิชิตเจริญสุดสมบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ค่ะ
ที่7ส่งเข้าประกวดกับเด็กหญิงกฎจกรชูดวงน้องโบจีครับอายุ4 ขวบครับ เป็นบุตรของนายกิตตินางถาวรชูดวงครับ ผู้ส่งเข้าประกวดนายมานิตบุญสิทธิ์ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7หมายเลข7ครับน้องโบจีครับ เลข8หมู่ที่8เด็กหญิงอมราส้มเขียวหวาน ชื่อเล่นน้องมิ้นนะคะ อายุ5 ขวบ เป็นบุตรของ นายสมชัยนางเกษรส้มเขียวหวาน ผู้ส่งเข้าประกวด นายเรื้อยหอยแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ค่ะ
มีเสียงปรบมือข้างหลังข้างหน้าไม่มีบ้างเลยครับ
น่ารักมาก
โอ้
ข้างหน้าจองรู้สึกจะจองไม่ทันนะคะ หมู่ที่8หมู่ที่4กินเรียบนะคะ
ท่านผู้ใหญ่เรื่อยไม่ทราบอยู่ไหนตอนนี้ครับเป็นผู้ใหญ่ที่อาวุโสนะครับท่านผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับหมายเลข9หมู่ที่9ส่งเข้าประกวดครับ เด็กหญิงบุษรากรรมสกุณาชื่อเล่นน้องอิงครับ อายุ5 ขวบครับเป็นบุตรของนายธวัชชัยนางโสภาสกุณาครับ ผู้ส่งเข้าประกวดครับนายธีรยุทธ์เกิดบัวทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9นี่คือหมายเลข9ครับเด็กหญิงบุษรากรรมสกุณาน้องอิงครับ
พี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนข้างในต้องได้กินตับ
เอาลูกเอาแล้วเต้นเลยลูกเอาแล้ว
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
สงสัยท่านกำนันมาเต้นแทนแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะ
แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไป
กินตับ ไม่เป็นไรค่ะน้องบอกว่าที่บ้านหนูเต้นเหนื่อยแล้วหนูก็เลยมาที่นี่ขี้เกียจเต้นนะคะชื่อเด็กหญิงอะไรคะ ไม่รู้ค่ะไม่รู้นะคะไม่พื้อ เขาลืมค่ะลืมไว้บ้าน
เรื่องเล็กๆน้อยๆ
ครับ
มาจะงอนไปถึงไหน
เต้นได้ครับเต้นได้ครับ
ได้เต็มที่เลยค่ะเต็มที่เลยคุณแม่ทำประกอบได้ญาติญาติได้ค่ะเราเชียร์กันเต็มที่วันนี้บุตรหลานของเราตำบล ในหมู่บ้านของเราเองนะคะนาหลวงเสนของเรา
มาเวียนทำไงมานั่งมองตา
อยู่หัวใจพี่น้องครับ
ชิมิคนละเวอร์ชันนะคะคนละเวอร์ชัน
ว่ามันปัญญาตัวเดียวตาลักเดี๋ยวไม่เชื่อแล้วตาก็เฮ้ย
เธอลงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหม แล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่ไหมใช่ไหม มันนั่งหล่อๆด้วยใจฉันแทบละลายดูดีดูดีมันเขินนะเธอมันเขินนะเธอ
97นะครับ
มาแวะมาเวียนทำไงมานั่งมองตา
พี่น้องให้มาเตรียมโลกเตรียมตัว
พี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนราสาวโนราเลยใจ
การบ้านการงาน นะครับการบันทึกนะครับตรงนี้ มาเรียนขึ้นตะลุงสนุกกับระบบไปบล็อกกันไปเร็วนะครับ
อยู่ดงสายเดียวก็เกี่ยวเอว
เชิญติดตาม
ลอย ทิ้งให้
นะครับ
น่ารักมากเลยค่ะเชียร์ปรบมือด้วยนะคะถ้าพอใจค่ะ
คนคอยนั่งใจลอยน้ำตาคลอ ยายพี่ไม่จำพี่ไม่จำสัญญาบอกไม่นานล็อกมาถึงเวลา
ครับ
เบอร์16ได้ไหมครับ16ได้เบอร์16นะครับได้เบอร์16นะลูกเจอกับน้องเราว่าเบอร์16นี้จะนับจะนับป่าจะบริษัทไปถึงพื้นถึงมือจำกัดนะครับสลับถูกนะครับขอบคุณเบอร์16ไปรับรางวัลนะด้วยนะครับ เอาเบอร์16ครับ เบอร์กี้75ก็ไปครับ75ครับ เดี๋ยว ดูเจ้าพูดนะดูเดี๋ยวเดี๋ยว นี่75ก็ไป75 75เฮ้ย75ก็ไป75เลย75 75ไอ้รถอะไรเนี่ย75
ครับเยี่ยมจริงๆครับเด็กหญิงอมราส้มเขียวหวานครับน้องมิวครับบ้านใส่เหนือครับ
โอ้16
น้องอยู่หมู่ไหนคะสวยๆอย่างนี้
75ก็ใกล้เมื่อกี้
น้องอยู่หมู่ไหนคะหมู่บ้านของน้องอ่ะลูกอยู่หมู่ไหนคะ
ไม่เด็ก 75 ก็ไกลนะครับ
รับก่อนลูก
แต่ตอนนี้
อยู่หมู่ไหนลูก
16มันโซนกันอยู่นะครับ
อยู่หมู่ไหนนะ หมู่8เอาหมู่8นะคะรับตังค์ลูกรับตังค์ใครให้ตังค์น้องอ่ะลูก
พ่อ
อ๋อคุณพ่อ ให้ตังนะคะคุณพ่อให้ตังอ๋อรับพวงมาลัยลูกพวงมาลัย อันนี้ใครให้ลูก อันนี้ใครลูก
ป้าแดง
อ๋อป้าแดงค่ะสงสัยบ้านใกล้กันนะคะนี่วันนี้ ใครส่งลูกเข้าประกวดนะคะ
ที่ผมส่งคนตรงไงกันมาเลยที่ผม
ตาเลื้อยหอยแก้วตาเลื้อยอย่าลืมนะลูกหลานจำได้นะตาเลื้อยหอยแก้วส่งเข้าประกวดนะคะแบงค์สีม่วงม่วงสีอะไรก็อย่าลืมนะตาเลื้อยนะ แล้ววันนี้คุณแม่มาไหม โอ้ยทั้งนั้นเลยนะคะฝากพิธีกรบ้างก็ได้นะลูกนะถือจับไว้ให้ดีจับไว้ให้มั่นเดี๋ยวไปให้คุณแม่นะคะ
ครับกำลังแรงใจเยอะครับหมู่ที่8ครับ
เอากำลังใจ จับไว้ให้ไม่ยอมวางเลยนะคะ จะเก็บให้แป๊บหนึ่งลูกเก็บให้นะเดี๋ยวลูกเอาพวงมาลัย500นะคุณแม่นะ500โอ้ป้าไม้ลูกป้าไม้ป้าไม้ให้เอาอันนี้ให้ใครอีกเอารับลูกรับอุ้ยตายแล้วลูกรวยจังเลยวันนี้โอ้เอาลูกอันนี้500นะอันนี้300รวมกันเป็นเกือบพันแล้วนะลูกนะ เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะลูกนะลูกสวยเหมือนใคร
สวยเหมือนแม่
สวยเหมือนแม่โอ้ยเก่งจังเลยความภาคภูมิใจของคุณแม่นะคะเดี๋ยวป้าถือให้นะลูกนะ เก่งมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะน้องหมู่ที่ 8 ค่ะ
ครับน้องมิวกับน้องมินครับจากหมู่ที่9 หมู่ที่ 8
น้องมิ้นนะ คะหมู่ที่ 8
เงาเงาเงามาอาหูมาจะงอมไปถึงไหนหูไหมมันคิดถึงงอแล้วนะมาคุยกันซึ้งซึ้งได้แต่คนที่หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮักหน้าชิคชิคก็ใจมันเต้นตึกตึกนะ
ไม่เป็นไรค่ะลูกเล่นต่อได้ค่ะ
คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา
ยิ้มไปด้วยลูก
ชิคชิคนะถ้าหากยังหน้าหงุดหงิดนะ
ค่ะผู้ใหญ่หมู่ที่3ค่ะท่านชัยยศจีบจงค่ะ
ชัยยศกีบจงครับท่านผู้ใหญ่หมู่ที่ 3 เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอทุ่งสงครับนายภาคภูมิอินทรสุวรรณครับท่านได้มา
ค่ะท่านผู้ใหญ่ เหนื่อยไหมลูกเก่งจังเลยเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เยี่ยมเยียนครับ มาดู มาชมเห็นพี่น้องอยู่กันแบบ
หนูน้อยของปี2553นะคะจะได้มาเป็นผู้เชิญรางวัลให้กับ
ครับ
หนูน้อยนพมาศนะคะของปีถัดไปนะคะ
แต่ผมไม่สามารถบอกได้ว่าคืออะไรแต่ตอนนี้ก็ยังมี100 บาท
ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะน้องๆยังน่ารักเหมือนเดิม
ปี53นะครับ
ให้มันได้แรงงงไปนี้ โอเค
จะมีรองอันดับ2รองอันดับ1แล้วก็หนูน้อยขวัญใจชาวนาหลวงเส 3หนูน้อยนี้จะยังไม่ เรียงลำดับว่าใครได้เป็นนะคะเราจะเชิญออกมาทั้ง3คนก่อนนะคะเด็กหญิงณัฐมนต์กีแก้วนั่นแหละลูกยืนตรงนั้นแหละ ค่ะ พรชิตาชนูดหอมหมายเลข1ค่ะ2ค่ะนะคะได้แก่หมายเลขนะลูกนะ
ครับ
หมายเลข2ค่ะกราบเรียนเชิญโกเช้าด้านหน้าเลยค่ะ มอบนะคะเครื่องดูดฝุ่นนะคะแล้วก็เงินรางวัลเดี๋ยวจะให้อีกทีนึงนะคะเครื่องดูดฝุ่นให้กับหมายเลข2ค่ะ
สวัสดีครับก็ไปกันนะครับ
ค่ะ ชาวนาหลวงเสนนะคะรองอันดับหนึ่งก็คือคนที่ได้ลำดับที่สองนะคะ
นะครับ กินที่นี่ออกมันไม่เลือด
ได้แก่หมายเลข
รางวัล
หนึ่งค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะ
หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งครับ ครับรับของรางวัลครับเตาไมโครเวฟจากคุณสมศักดิ์ฉายกุลครับ
ค่ะ มอบ เตาไมโครเวฟค่ะไมโครเวฟนะคะ
ถ้าใครเจอ ถึงไปไปต้อง
ครับ
คืนแล่ไปเลยถึงไปเลย
ขวัญใจชาวนาหลวงเสนค่ะ
แต่ถ้าใครมีรางวัลมารับ
น้องณัฐมนต์กีบแก้วค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยค่ะ
หมายเลขห้าครับหมายเลขห้าครับ
ค่ะ หมายเลข5ค่ะ
ถ้าใคร
ค่ะขอมอบสายสะพายค่ะแล้วก็
ก็โดนนะครับเอาไปเลย 1-2 เม็ด
มีเครื่องซักผ้านะคะให้กับน้องๆค่ะ
เห็นแล้วก็รับเครื่องซักผ้าครับ
พอนายกมีปั๊บมาตักเลย ไอ้พวกโลตันมาตักลักๆกันเดี๋ยวลาบ
ครับ ครับวันนี้ก็ได้เกียรติ รับรางวัลเครื่องซักผ้าด้วยครับ
ว่าเป็นโดนเบิร์นครับอาจารย์
ครับ ครับ ถ่ายรูปกับครูเช้าหน่อยลูกๆเอาถ่ายครับลูกเข้าไปอีกครับ
ค่ะ
นะครับอาจารย์
เข้าไปอีกครับไปครับไป
เราจะประกาศหนูน้อยนพมาศ
ได้รางวัลเดี๋ยวมาเอาแต่เพราะว่าดีเรา
โดยยังไม่ได้เรียงลำดับนะคะว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองนะคะเราจะประกาศผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะคะ
เราประกาศ
หมายเลข4ค่ะ
หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่
9 9 9ออกมา9 1ลูก9ออกมาค่ะ
ไหวนะ
ลำดับต่อไปค่ะหมายเลข8ค่ะ
หมายเลขแปดครับ
ที่บ้านกับ
ลำดับต่อไปค่ะ หมายเลข5ค่ะ
หมายเลขห้าครับ
คิดว่า
คงถูกใจนะคะคงถูกใจพ่อแม่พี่น้องนะคะคณะกรรมการท่านคงเล็งเห็นแล้วล่ะค่ะว่าใครที่สมควรเข้ารอบนะคะน้องๆที่ตกรอบก็ไม่เป็นไรนะลูกนะลูกเก่งๆกันทั้งนั้นนะคะ
เราผู้กำกับการก็บอกแต่บอสนะครับอย่างเรื่องของรางวัลอยู่ ถ้าคนได้
ค่ะ
ก็ไม่จ่ายนะไม่จ่ายลูก
ตำแหน่งนะคะหนูน้อยนพมาศประจำปี 2554 รองอันดับ2นะคะ
ไม่จ่ายลูกเดียวเดียว
รองอันดับ2ก็คือได้ที่3นะลูกนะหนูน้อยนพมาศเขาไม่แลบลิ้นปิ้นตานะลูกนะ
บอกว่าคนที่ว่า
รองอันดับ2ได้แก่หมายเลข
ตาม20 บาทนะคนได้ไหมครับ
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลขห้าครับ
หมู่ที่5นะคะเด็กหญิงณัฐมนต์กีบแก้วค่ะกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอค่ะ
5 ใบนะ
ให้หนูน้อยนพมาศครับหมายเลขห้าครับ วันนี้ได้สองตำแหน่งครับ
ทีนี้นะคะ
ตัวเดี๋ยววันเดียวไอ้
ถ่าย ตำแหน่ง
เคยบ้างอะพยาได้ตัง
หนูน้อยนพมาศนะคะประจำองค์การบริหารส่วนตำบลนาหลวงเสนปีพ.ศ. 2554
บ้านก็ง่ายเลยเคยตัง
ได้แก่หมายเลข ค่ะ
หมายเลข8ครับหมายเลข8ครับ
หมายเลข8ค่ะเด็กหญิงอมราส้มเขียวหวานนะคะ
ครับ
หนูน้อยนพมาศประจำปี 2554 ค่ะ คงถูกใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะว่า น้องมีความสามารถมากมายเหลือเกินหมู่ที่ 4 ก็ไม่เสียใจนะลูกนะลูกเก่งมากเลยลูกได้ที่ 2 นะคะ หมู่ที่ 8 นะคะจะได้ทีวี 1 เครื่องนะคะ หนูน้อยหมู่ที่ 4 นะคะได้ชุด DVD 1 ชุดนะคะโอกาสนี้ก็กราบเรียนเชิญค่ะท่านนายอำเภอนะคะมอบ ของรางวัลชุด DVD ให้กับหนูน้อยหมู่ที่ 4 ค่ะ ชุด DVD ค่ะให้หมู่ที่ 4 ค่ะ
บริจาคไว้เลยลง
ค่ะชุด DVD ค่ะ
พอผมไม่ให้คืนบัตรก็ไม่ได้คืนด้วยแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเครื่องเล่น DVD ครับ
2554 ค่ะ
จากนี้คือกายากกับเค้กเต่าตัน
ทีวีสีพร้อมกับสายสะพายนะคะ
อย่างนี้แต่วันคิดว่าคง
ขอประชาสัมพันธ์นะคะหนูน้อยนพมาศนะคะที่ลงจากเวทีแล้วนะคะให้ไปรับนะคะ
ได้ไหม
เงินส่วนหนึ่งที่เป็นค่าพวงมาลัยของน้องๆนะคะที่
ผมดูว่า
เต็นท์พวงมาลัยได้เลยนะคะ
อย่างละวันผมเอา ผมจะเลยได้หน้าผู้บริจาคทุกคนนะครับ
ค่ะถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วค่ะ